สวัสดีจ้าพี่น้อง เมื่อกี้ถ่ายคลิป สวนหลังบ้านอีกฝั่งหนึ่งให้ดู มันยาวไปเลยทำ สั้นๆ เดี๋ยวมาต่ออีกคลิปหนึ่ง มาดูดอกไม้กันจ้ะ Evening Primrose ดอกไม้ที่ฉันปลูกไว้ ให้แมลงจ้ะ มันแห้งแล้งหลายเนาะ มันเลยไม่งาม ตอนนี้มันเจอฝนแล้วจ้ะ1 วัน 1 วัน เนาะ ฝนตกเมื่อวานนี่ทั้งวันแล้วก็กลางคืน สวยไหม ดอกไม้แมลง โอ้ย อันนี้ลูกมันทำไมลูกมันแปลกแต่พี่น้องดูลูกมันแหลมๆเนาะ เดี๋ยวมาเก็บเม็ดมันจ้ะ ลูกมันแหลมนี่ อันนี้เป็นชั้น ดอกนี่เป็นชั้นชั้น ดอกนี่ไม่ชั้น มีหลายสีฉัน เนาะ โอ้ยหลายเลยพี่น้อง สวยแล้วดูแมลงผึ้งผึ้ง ผึ้ง ปลูกให้แมลงจ้ะ สวยหลายสีเนาะ สีม่วงสวยๆ ดอกดาวเรืองฉันไม่สวยพี่น้องเพราะมันแรงเนาะ ฟ้าคุก นี่ โอลิเวอร์เกคาส์อะคุก
Was, Oliver?
เนี่ยนี่ สวยไหม
Minze.
เออ ยังสวยเลย Kartoffeln มันฝรั่งก็เป็นดอกมีลูกแล้วจ้ะ ลูกหอยตรงเตงเดี๋ยวพาไปดูเนาะ เดี๋ยวดูดอกไม้ตรงนี้ก่อน สตรอเบอรี่ก็ ยังมีลูกอยู่นิดหน่อยจ้ะ นี่ เนาะ นี่ ดอกไม้สวยฉัน ให้แม่บ้านไปไม่ขึ้นเลยของฉันขึ้นสวยนี่ โดนฝน หนึ่งครั้งหนึ่งวันแล้วก็ โดนฝนหนึ่งวันแล้วก็อากาศมันเย็นๆอยู่2 วันได้สบายเลยมันเนาะ โอ้ยประจามโอ้ยแผล ตัดหญ้าเสร็จแล้วเร็วเถอะลูก นี่จากลูกมันฝรั่งมันมะเขือไหม
Hier muss die Mama mal sauber machen.
มะเขือเนาะ เนี่ยมะเขือเนี่ย เหมือนมะเขือเลย เออมีน้องคนหนึ่งเขาเด็ดยอดไป ลวกจิ้มพริกยอดมันฝรั่งมันกินได้เหรอ ไม่รู้จ้ะ เดี๋ยวให้ดูดอกมันแต่ว่าดอกมันไม่บานจ้ะเพราะว่ามันสายแล้วดอกมันจะบานตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะ บานตอนเช้าสายๆมันก็ฮุบนี่ เหมือนมะเขือเลยนี่ มันมะเขือ แล้วก็มี บีทรูทใจแล้วเนาะ บีทรูทใจแล้ว โหดแน่บีทรูท
Extra, wenn wir nass
นี่หัวมันสวยไหม
heißt den Ball trotzdem auf.
หนาไปอีกหรอว่านี่ จริงๆเขาก็มี เป็นเม็ดใน เป็นทำเป็นแถวมาให้เราแล้วพี่น้องเราแค่เอาฝังดิน แล้วฉันกลัวมันไม่ขึ้นมันแรงมากฉันเลยมาแซมมันอีก หลายอย่างเลยเนาะ
Weil da oben
งามตะเกะ งามแล้ว
da war es auf so einem
อันนี้ดอก คำมั่นสัญญายังไม่เป็นดอกเนาะ ยังไม่เป็นดอกแต่ว่าก็รดน้ำมันไหวพี่น้องมันไม่เป็นไรแล้วรดน้ำเนาะ มันก็สวยแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ได้ดูดอกมัน อาทิโชคสวยเร็วอาทิโชค
Meistens
เกือบงามแหละเกือบสวยแหละเกือบสวยแหละเนาะ นี่ดอกลิลลี่
Guck mich nicht so an.
ดูดอกลิลลี่สีสวยฉันซื้อมา5หัวพี่น้องเหลือหัวเดียวนี่ เหลือหัวเดียวมันมี2ดอก สวยไหม
Jetzt habe ich auch keine Kraft mehr, weil ich Rasen gemäht habe. Ja.
สวย
Das hätte ich jetzt auch gesagt.
นี่ไงดอกที่ว่า ฮุบแล้ว ฮุบกันไหนละตายแล้วลิลลี่ นี่สีนี่สวย เนาะ โอ้ยดูผึ้งอะไรสีดำพี่น้อง ผึ้งอะไรสีดำนู่นน่ะ
Ich hab morgen vergessen. Ich hab was gemacht.
ผึ้งสีดำ เดี๋ยวไปดูดอกไม้ตรงนู้นเนาะ ตรงนี้แห้งแล้ง แต่ ยังดีมีดอกให้เนาะ <laughs> นั่นที่ไปดูตรงนั้นดอกลิลลี่ตรงนั้นเนาะ นี่หอม หอมหอม หอมผลไม้ก็เก็บแล้วพี่น้อง เนาะเก็บให้ดูแล้วผลไม้หนึ่งต้นสองต้นสามต้น ดอกกุหลาบสวยสวย ดอกใหญ่ใหญ่ นี่ แล้วดูดอกใหญ่ๆนี่ นี่ สวยสวยเห็นไหม สวยมีหลายดอกอยู่พี่น้องดกดก แต่ว่ามันอยู่ไม่ติดกันเนาะมันอยู่ตรงโน้นตรงนี้คนละดอกสองดอก นี่ยังไม่หมดจ้ะยังมีลูกอยู่ กูสเบอร์รี่ยังมีลูกอยู่ ดอกทานตะวัน มีแมงด้วยนี่ ปลูกไม่หลายพี่น้องปีนี้ <laughs> ฝนจะตกแล้วเนาะ ฝนจะตกแล้ว มันฝรั่งตรงนี้เดี๋ยวก็ขุดได้แล้วพี่น้องเพราะว่ามันแห้งแล้วสารอาหารมันลงไป อยู่ก็หัวแล้วเนาะค่อยขุด นี่แหละจ้ะสวนหลังบ้านเนาะ เนาะนั่นดอกไม้ที่ถ่ายดูตรงนั้นแล้วก็ บ้านมะเขือเทศที่เก็บให้ดูคลิปที่แล้วจ้ะเนาะ แล้วก็มันฝรั่งตรงนี้ ตรงนี้ดอก คำมั่นสัญญา ยังไม่เป็นดอกนะจ๊ะเนาะนี่ ก็เดี๋ยวเป็นดอกจ้ะ เดี๋ยวเป็นดอกจ้ะ แล้วก็ ตรงนี้มีไอ้นั่นอีกเนี่ย มีหัวยัง บีทรูทน่ะบีทรูท นี่จ้ะสวนที่ถ่ายให้ดูคลิปก่อนนะจ๊ะเนาะสวนหลังบ้านนะจ๊ะเนาะ สวยไหมพี่น้อง สวยมากเดี๋ยวเก็บเม็ดเดี๋ยวเก็บเม็ด นี่ก็สวยหนูดูแมลงดูนะ แมลงตัวยังใหญ่เลย ชัดหรือเปล่าเนี่ยกล้องอันนี้ไม่ได้เอามาใช้หลายวันแล้วพี่น้อง ชัดหรือเปล่า นู่นลุงเก็บผลไม้เน่าทิ้ง <laughs> จ้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ นี่เดี๋ยวค่อยไปให้ดูสตรอเบอรี่ตรงนี้ก่อนนี่จ้ะสตรอเบอรี่ต้นที่ว่าฉันลูกๆที่ฉันถ่ายให้ดูครั้งแรกเลยอะพี่น้อง มันเป็นสตรอเบอรี่ที่กินได้ถึงเดือนพฤศจิกาจ้ะมันจะมีลูกตลอดถึงพฤศจิกาเนาะ นี่ เป็นดอกอีกแล้วจ้ะ ลูกมดเราเป็นดอกอีกแล้ว เนาะนี่ ผักเด็ดผักสลัดเด็ดจ้ะ ที่ฉันบอกว่า ในกระถางอันนั้นเนาะ ที่ฉันว่ามันสวยอะที่ถ่ายคลิปที่แล้ว เนาะ เดี๋ยวเด็ดเอาจ้ะ ต้นนี้ ถ่ายให้ดูแล้วคลิปที่แล้วเนาะ จะให้ดูอันนี้จ้ะ สวยไหม นี่ ฉันเก็บมาจากโคกปุ๋ยจ้ะ มะเขือเทศสวยเนาะ สวยจ้ะ โอเค ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง จ้ะหนุนฟ้าจ้ะฝนกำลังจะตก ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกดถูกใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์จ้าสวัสดีจ้า ให้ดูลุงดูลุงดูแต่ข้างหลังลุง <laughs>